ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสาม ดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี ช่องถ่ายทอดสดพรลิขิตล่าสุด พรหมลิขิตวันนี้ยิ่งเข้มข้นไปเรื่อยๆแล้วหนาอเจ้าเพราะดูเหมือนว่า พ่อฤทธิ์กับแม่พุทธตาลเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังตกหลุมรักกันอยู่ ซึ่งทางพ่อฤทธิ์ชัดเจนแล้วว่าถ้าหากไม่ได้ออกเรือนกับแม่พุทธตาลพ่อฤทธิ์จะขอครองโสดตลอดไป สำหรับดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสาม วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องที่ทำให้พ่อฤทธิ์ว้าวุ่นใจเป็นที่สุด เพราะขุนหลวงท้ายสระติดใจรสมือการทำอาหารของพุทธตาลมากจนอยากให้นางถวายตัวเพื่อที่จะได้ให้นางทำอาหารให้ทุกวัน รอไม่ไหวแล้วไปดูพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสาม กันเลย เรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองหนึ่ง พ่อฤทธิ์ โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูด สอนพุทธตาล เบลล่ารานีแคมเปญ ฟันดาบด้วยความใกล้ชิดขณะที่พุทธตาลยังคิดอยากจะจับคัมภีร์กฤษณกาลีที่จุดฝังเดิมที่เคยข้ามภพมา เธอหวังว่าเหตุการณ์จะย้อนรอยแต่ไม่เป็นผล เธอนึกขึ้นได้ว่าวันนั้นที่เธอข้ามเวลาก็เกิดสุริยุปราคาขึ้น เมื่อคำนวณดูแล้วมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งในแปดเดือนข้างหน้า ทุกคนจึงต้องรอเวลาเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เกิดขึ้น ที่เมืองพิษณุโลก พระรานรงค์ ปั้นจั่นปรมะอิ่มอโนไทย ป่วยพ่อเรือง โป๊ปธนวัฒน์ วัฒนพูด ต้องคอยดูแลจึงไม่ได้ไปร่วมงานแต่ง แม่แก้ว ซีนภัสธรากรบุษราคำวดี ที่อยุธยา ขุนหลวงท้ายสระ เกรทวรินทร์ ปัญหการ บอกพ่อมิ่ง ไต้ฝุ่นกนกฉัตรมัญญาตอ่อน ว่าไม่ได้ไปงานเพราะต้องไปสำรวจคลองโขกขามเพื่อขุดขยายเส้นทาง พร้อมกันนี้ขุนหลวงอยากให้พุทธตาลร่วมขบวนเรือทำอาหารให้กินด้วย จึงปรึกษาพ่อฤทธิ์ว่าอยากให้พุทธตาลถวายตัวเพื่อทำอาหารกินให้ทุกวัน พ่อฤทธิ์รู้สึกใจคอไม่ดี วันหนึ่งพ่อฤทธิ์ต้องมาบอกพุทธตาลด้วยตัวเองว่าขุนหลวงจะให้เธอถวายตัวเป็นบาทบริจาค ใครที่ติดงอมแงมสามารถรับชม พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสาม สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง สาม เอช ดี และแอปพลิเคชัน สาม plus ได้ในทุกๆวันจันทร์วันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้ยังสามารถรับชมพรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี ได้ที่แอปพลิเคชัน สาม plus หรือเลื่อนลงไปด้านล่างสักนิดแล้วคลิกชมได้เลยจ้า มากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสาม รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสาม รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสาม รับชมถ่ายทอดสด ดูละครเรื่องพรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี